สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 เป็นวันที่ 4 ของขั้นตอน พิธีกรรม การสร้างนวัตกรรมใหม่ ที่นำเอาเทพจำแลง พิมพ์บีสุดยอดวัตถุมงคลของท่านครูบากฤษณะ นำมาต่อยอด โดยภูมิปัญญาอันสุดยอด ของภูมิปัญญา การเผาถ่านไม้ไผ่ เวลานี้ ได้ เวลา ที่ เป็นไปตาม ต้องการ หรือ กำหนดหรือมาตรฐาน ที่กำหนดไว้ และ คาดไว้ ว่า เราต้องการที่จะทำอุณหภูมิ ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ในการสร้างเทพจำแลง ดินเผาในครั้งนี้ ด้วยอุณหภูมิที่สูง สูงมากกว่า 1,000 องศาเซลเซียส ซึ่งสภาพภายในเตา ก็เป็นอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึง ขอ สิ้นสุด กระบวนการสิ้นสุดพิธีกรรม จบพิธีกรรมการสร้างนวัตกรรมใหม่ เทพจำแลง ดินเผา วัตถุมงคล อันสุดยอดของท่านครูบากฤษณะ ณ เวลา นี้ณบัดนี้ การ พิธีกรรมต่างๆได้จบสิ้น สมบูรณ์ ราบรื่นเป็นไปตามกำหนดการ ทุกขั้นทุกตอนด้วยดีมา จนกระถึง พิธีกรรมขั้นสุดท้ายวินาทีสุดท้าย ในขณะนี้ สวัสดีครับทุกท่าน